สวัสดีครับ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ประกาศให้มีการสมัครสอบออนไลน์นะครับของครูผู้ช่วย ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราเข้ามาที่ โอเบก หกสี่ ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลย พอมาในหน้าแรกนะครับ ให้เรามาดูทางซ้ายมือนะ จะมีฟังก์ชันปุ่มให้เราเลือกนะครับ ฟังก์ชันเมนูให้เราเลือกก็จะมีหน้าแรก มีสมัครสอบ ตรวจสถานะการสอบ ตรวจสถานะการสมัครสอบ พิมพ์ใบสมัคร ตรวจเอกสาร สารพันปัญหา แล้วก็ตรวจสอบวุฒิที่กคสรับรอง ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าเอกสารประกอบการสมัครของสวทที่กำหนดไว้มีอะไรบ้าง ก็มี หนึ่ง รูปถ่าย สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม สำเนาบัตรประชาชน สี่ ใบคุณวุฒิการศึกษาหรือใบรับรองการศึกษา ห้า ใบแสดงผลการเรียน ทรานสคริปต์ หก ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู หรือใบอนุญาตปฏิบัติการสอน เจ็ด เอกสารรับรองคุณวุฒิที่กคสรับรอง แล้วก็ แปด นะครับ เอกสารอื่นๆ เช่น สำเนาทะเบียนสมรส ใบสำคัญสมรส ใบหย่า ใบสำคัญเปลี่ยนชื่อสกุล บัตรประจำตัวคนพิการ ใบรับรองแพทย์นะครับ ข้อ แปด นี้ก็อยู่แต่ละกคสนะครับ จะกำหนดว่าจะเอาอะไรบ้างนะครับ อันนี้ให้ไปตรวจสอบดู นี่คือเอกสารประกอบการสมัครนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด แปด ข้อด้วยกัน จากนั้นเรามาดูขั้นตอนของการกรอกใบสมัคร ข้อที่หนึ่งอ่านประกาศการรับสมัครสอบของแต่ละกสจนะครับ ข้อ สอง กรอกข้อมูลใบสมัคร สี่ มิถุนาหกสี่ ถึง สิบ มิถุนาหกสี่ แล้วก็ข้อที่ สาม พิมพ์ใบแจ้งชำระเงิน สี่ มิถุนาหกสี่ ถึง สิบ มิถุนาหกสี่ ชำระที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา และตรวจสอบสถานะการสมัครสอบ และข้อ สี่ พิมพ์ใบสมัครได้วันถัดไปหลังจากชำระเงินแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนของการกรอกใบสมัครทั้งหมด สี่ ขั้นตอน เรามาดูข้อควรระวังกันก่อนนะครับ ที่ทางสวทได้กำหนดเอาไว้นะครับ ข้อควรระวัง ข้อ หนึ่ง ผู้สมัครสามารถสมัครได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ผู้สมัครสามารถสมัครได้แค่ครั้งเดียว ข้อ สอง ชื่อและนามสกุลที่ท่านกรอกลงในใบสมัครออนไลน์ จะต้องเป็นชื่อและนามสกุลที่ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชน ข้อ สาม กรุณาตรวจสอบเลขประจำตัวประชาชนของท่านให้ถูกต้อง เนื่องจากเลขประจำตัวประชาชนของท่านจะใช้เลขที่อ้างอิงตลอดการสอบ และข้อสี่ และข้อสี่ การกรอกข้อมูลในใบสมัครจะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริงทุกประการ ดังนั้น ดังนั้นกรุณาตรวจทานข้อมูลให้ละเอียดก่อนคลิกปุ่มส่งใบสมัคร เพราะเมื่อท่านส่งใบสมัครไปแล้วไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีก และหากข้อมูลผิดพลาดอันเกิดจากการกรอกข้อมูลของท่าน และหากข้อมูลผิดพลาดอันเกิดจากการกรอกข้อมูลของท่านเอง จะถือว่าใบสมัครเป็นโมฆะ และหากพบว่าท่านมีคุณสมบัติไม่ตรงตามที่กรอกไว้ ขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งตามประกาศจะถือว่าท่านขาดคุณสมบัติและ ท่านจะไม่สามารถเรียกร้องใดๆได้ทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็คือข้อควรระวังทั้งหมดสี่ข้อ แล้วก็ กรุณาใช้โปรแกรม Microsoft Edge ในการสมัคร หรือเบราว์เซอร์อื่นๆ เช่น Google Chrome และก็ Firefox นะครับ ก็จะ กำหนดให้ใช้สามตัวนี้นะครับ เพื่อ จะไม่มีปัญหานะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการสมัครสอบกันนะครับ พอเข้ามาในเว็บเสร็จให้มาที่ตรงคำว่าสมัครสอบให้เรากดเข้าไป นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่แนะนำข้างต้นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงเข้ามา จากนั้น กดคำว่าดำเนินการสมัคร นะครับดำเนินการสมัครคลิกที่นี่แล้วก็กดคลิกเข้าไป พอมาในหน้านี้นะครับ ก็จะปรากฏจังหวัดที่เปิดรับสมัครสอบ ให้เราเลื่อนหาจังหวัดที่เราจะเข้าไปสมัครสอบนะครับ สมมติว่า เข้าไปที่จังหวัด ที่แปดนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็กดคำว่าสมัครตรงปุ่มเขียวๆขวามือนะครับ กดเข้าไป ก็จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมานะครับ เพื่อเตือน ผู้สมัครโปรดทราบคำแนะนำสำหรับการสมัคร ผู้สมัครโปรดทราบ กรุณาอ่านประกาศให้ละเอียดและมีความรอบคอบก่อนที่จะทำการสมัครครั้งนี้ ให้ตรวจสอบคุณสมบัติการศึกษาของท่านก่อนสมัครได้ที่เว็บไซต์ โอเบก หกสี่ ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม ก็จะอยู่ตรงหน้าแรกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรวจสอบวุฒิ ที่กคศรับรองนะครับ ให้เรากดไปตรวจสอบตรงนี้ได้เลย เดี๋ยววิธีการตรวจสอบยังไง เดี๋ยวจะลงคลิปอีกคลิปนะครับสำหรับการแนะนำจากนั้นเราก็กดคำว่าข้าพเจ้ารับทราบ ก็กดเข้าไปปุ่มสีเขียวนะครับ ก็จะปรากฏใบสมัครสอบการแข่งขันบรรจุแต่งตั้งข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาดูขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกคือกรอกข้อมูลเป็นภาษาไทยให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้คำว่าจังหวัดนะครับ ก็จะขึ้นตามที่เราเลือกมาแล้วนะครับ จากนั้นให้เราใส่คำนำหน้า ให้เราเลือกเลยนะครับนายนางนางสาวและอื่นๆจากนั้นก็กรอกชื่อ นามสกุล นะครับ แล้วก็เพศสัญชาติเชื้อชาติศาสนาสถานภาพ ตรงนี้ก็ใส่ข้อมูลของเราลงไปเลยนะครับ วันเดือนปีเกิด อายุต้องไม่ต่ำกว่าสิบแปดนับถึงวันที่สมัครในวันที่สิบมิถุนายนนะครับอันนี้ถ้าต่ำกว่าสิบแปดไม่สามารถสมัครสอบได้นะครับ จากนั้นก็ใส่ข้อมูลของเราเข้าไปเลขประจำตัวประชาชน เลขบัตรประชาชนที่ออกให้นะครับณจังหวัดอะไรแล้วก็เลือก ออกบัตรประชาชนวันออกบัตรประชาชนวันหมดอายุ บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับตรงนี้ถ้ามีก็กรอกเข้าไปนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกรอก ทีนี้มาดูส่วน ตำแหน่งที่สมัครสอบนะครับตรงนี้จะเป็นตำแหน่งครูผู้ช่วย วุฒิการศึกษาตรงนี้นะครับวุฒิการศึกษา ตามตำแหน่งที่สมัครสอบคือให้ระบุชื่อปริญญาบัตรก็คือชื่อเต็มๆของปริญญาบัตรของเราเลยเขามีตัวอย่างให้ดูเช่น ครุศาสตร์บัณฑิตนะครับเราก็ใส่ชื่อเต็มของเราไปเลย ส่วนข้างหลังนะครับจะเป็นคำย่อคำย่อของวุฒิการศึกษาของเรานะครับเช่นครุศาสตร์บัณฑิตแล้วก็ใส่คอบอตรงนี้ก็ได้นะครับตัวอย่างกลุ่มวิชาที่เลือกนะครับแล้วก็เลือกกลุ่มวิชาที่เราจบมา สาขาวิชาเอกแล้วก็สำเร็จการศึกษา ชื่อว่าอะไรจังหวัดอะไรนะครับได้รับอนุมัติได้คะแนนเฉลี่ย วุฒิการศึกษาสูงสุดที่ได้รับแล้วก็ความรู้ความสามารถพิเศษตรงนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลย จากนั้นมาที่ใบอนุญาตนะครับก็กรอกตามใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูของเราใส่ตามนี้ได้เลยนะครับก็จะมีให้เราเลือกคลิกแล้วก็เราพิมพ์เข้าไป จากนั้นมาดูความพิการทางร่างกายนะครับถ้าท่านใดเป็นผู้พิการทางร่างกายก็ กรอกข้อมูลตรงนี้เข้าไป ต่อมาเป็นระดับการศึกษานะครับ ระดับการศึกษาให้เราคลิกแล้วก็เลือกเอาระดับการศึกษาตรงนี้คือระดับการศึกษาที่เราจะที่เราจะเข้าไปสอนนะครับที่เราจะสมัครสอบครูผู้ช่วยนะครับว่าเราจะ ว่าเราจะสมัครสอนระดับไหนนะครับประถมมัธยม ระดับชั้นที่ประสงค์จะสอบสาธิตการสอนนะครับก็เลือกเอาว่า ตอน ถ่ายวิดีโอนะครับบันทึกการสอนของเราที่กรรมการจะไปตรวจให้เราสอนให้ดูนะครับเราก็เลือกว่าเราจะใช้เราจะปฏิบัติการสอนในชั้นไหนแล้วก็เลือกเอานะครับตรงนี้ จากนั้นก็ อ่านรายละเอียดตรงนี้ กรณีผู้สมัครที่มีคุณวุฒิ ในประเภทวิชาสาขาที่ขาดแคลนและไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูหรือหลักฐานที่ใช้แสดงในการประกอบวิชาชีพครู ที่ครุสภาออกให้เพื่อปฏิบัติการสอนให้ยื่นแบบขออนุญาตให้ประกอบวิชาชีพครูโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูตามแบบหนึ่งวงเล็บคศศูนย์ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ วงเล็บปิด พร้อมใบสมัคร จากนั้นเรียบร้อยเสร็จแล้วก็คลิกนะครับ ตรงนี้ แบบขอใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพครู โดยไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูนะครับ แล้วก็คลิกอันนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป จากนั้นมาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ เมื่อเรากรอกรายละเอียดเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะมาแนบ หลักฐานเอกสารที่สำคัญ ตรงนี้ เขาบอกว่าถ้าไฟล์นั้นมีมากกว่าหนึ่งไฟล์นะครับ ให้ ทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ส่วนที่ถ้ามันเป็นไฟล์หน้าเดียว เป็นภาพเดียว เป็นไฟล์เดียว ให้ทำเป็น เจ พี จี ได้เลยนะครับ ไฟล์ภาพเป็น เจ พี จี เมื่อ อ่าเราจะมาสังเกตดูว่าที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมี ดอกจันสีแดงๆอยู่ข้างหน้านะครับ ดอกจันตรงนี้ก็คือข้ามไม่ได้เลย ขาดไม่ได้เลยนะต้องมีดอกจันที่มีดอกจันสีแดงอยู่ข้างหน้าขาดไม่ได้ วิธีการเลือกเราก็ไปกด browse ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับ ก็แทรกมาทีนี้ หลายท่านถามว่าไฟล์ต้องเซ็นสำเนาถูกต้องไหม ก็คือให้เซ็นไว้เลยนะครับ ก่อนที่จะเราจะมาทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เราถ่ายรูปแล้วก็เราก็เซ็นรับรองไว้เลย เพราะว่าบางกสจนะครับ ต้องเซ็นนะครับ ดังนั้นเราก็เผื่อไว้เลยนะครับ เซ็นสำเนาถูกต้องไว้แล้วก็ทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มา แต่ถ้าเป็นไฟล์หน้าเดียวภาพเดียวก็ทำเป็นไฟล์ภาพมาเลยก็ได้นะครับสำเนาทะเบียนบ้านอ่าแล้วก็กดเข้าไปทำเหมือนกันนะครับสำเนาบัตรประชาชนเลือกไฟล์ใบประกาศนียบัตรบัณฑิตและทรานสคริปต์นะครับ ก็คือปบัณฑิต แล้วก็กดเลือก ใบรับรองแพทย์ที่สมัคร ใบรับรองแพทย์ตัวนี้นะครับ ให้ใช้เป็นของรัฐนะครับ ไปที่คลินิกไม่ได้นะครับ ต้องเอาใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลเท่านั้นนะ แล้วก็หนังสืออนุญาตการสมัครสอบ อันนี้ถ้ามีก็ใส่เข้ามานะครับ ก็ดู หลักฐานเอกสารที่เรามี หรือแล้วแต่กสจเขาจะกำหนดให้เราของแต่ละจังหวัดนะครับ ก็ไปดูมา ที่สำคัญก็คือที่มีดอกจันนะครับ ห้ามขาดนะครับ ต้องให้ครบ นะครับ ตรงนี้ก็แนบมาเลย พอแนบเสร็จนะครับ ให้เรามา ดูที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าท่านต้องการบริการเสริม เอ็ม เอส เอ็ม หรืออีเมลแจ้งข่าวความเคลื่อนไหวการสมัครสอบของหน่วยงาน หรือไม่ ตรงนี้ถ้าท่านต้องการให้เขาแจ้งนะครับ ท่านก็คลิกตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายถูก แต่แต่ท่านไม่คลิกก็ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้กำหนดและไม่ได้บังคับนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าท่านต้องการท่านก็จะเสียค่าบริการเสริมจาก ไอเน็ต ยี่สิบ บาท แล้วก็มากดที่ ตรงนี้นะครับ ให้เป็นเครื่องหมายถูกข้าพเจ้า ขอรับรองว่าข้าพเจ้าเป็นผู้มีคุณสมบัติตามมาตราที่ สามสิบนะตรงนี้ก็คือคำรับรองนะครับ แล้วก็ ก่อนที่เราจะกด Submit ตกลงนะครับ ให้เราเลื่อนไปดูข้อมูลอีกรอบหนึ่งว่าเรากรอกถูกทุกอย่างแล้วก็ครบนะครับ ครบถ้วนถูกต้องทุกอย่างไหมนะครับ ให้เราดูก่อน เพราะว่าสมัครได้ครั้งเดียวนะครับ ให้เราดูให้เรียบร้อยนะ ดูหลายๆรอบก็ได้นะครับ ค่อยๆดูทีละรอบนะ หรือเอกสารที่เราแนบไปมันถูกต้องไหม แล้วก็กด browse ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แนบดูอีกรอบหนึ่ง พอกดเรียบร้อยเสร็จ แล้วก็กดคำว่า submit เป็นการตกลงนะครับ ตรงนี้เขาจะเตือนเราอีกรอบนะครับ ตรงเนี้ยเขาจะเตือนเราอีกรอบ เขาจะบอกว่ากรุณาตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง ก่อนกดปุ่ม submit โดยเฉพาะเลขประจำตัวประชาชนและก็ชื่อนามสกุลนะครับ ตรงนี้ข้อควรระวังนะครับ จากนั้นก็กดคำว่า submit เข้าไปเลย พอกด submit เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา พอกด submit เข้ามานะครับ ก็จะเป็นการยืนยันนะครับ ระบบได้รับการสมัครของท่านเรียบร้อยแล้ว กรุณานำใบแจ้งชำระเงิน ไปชำระเงินที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนาถึงวันที่ สิบ มิถุนา สองพันห้าร้อยสิบสี่ และเก็บหลักฐานการชำระเงินเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ หลักฐานเงินก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับนำไปชำระเงินที่ธนาคารกรุงไทย ก็เราก็จะไปกดนะครับ พอเราสมัครเสร็จมันจะมีให้เราปริ้นหน้านี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปชำระที่ธนาคารกรุงไทยนะและพอเราไปชำระเงินเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถมากดที่ปุ่มพิมพ์ใบสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปริ้นออกมา อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการสมัครสอบครูผู้ช่วยนะครับ ก็ถ้ามีตรงไหนสงสัยนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผู้จัดทำคลิปจะมาหาคำตอบมาให้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการสอบครั้งนี้ครับยังไงก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบคุณวุฒิที่กคศรับรองนะครับ ว่าจะเข้ายังไง แล้วก็เข้ายังไง แล้วก็เข้าไปปริ้นยังไงให้มีลายน้ำมาด้วย เพราะว่าหลายท่านบางท่านนะครับ เข้าไปปริ้นออกมาไม่มีลายน้ำนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ